ขวัญอุษามณี มีรักครั้งใหม่ มีชายหนุ่มปริศนานอกวงการมาจับจองหัวใจ ดีกรีไม่ธรรมดาหนุ่มรุ่นใหญ่อายุห่างกันกว่า สิบ ปี สุดผุปังขอแสดงความยินดีกับสาวสวยสุดแซ่บขวัญอุษามณีที่เพิ่งประกาศลงโซเชียลว่าได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความ เพื่อให้คำแนะนำด้านสื่อสารมวลชนและประชาสัมพันธ์ของสภาทนายความแบบสดๆร้อนๆปังไม่ไหวหนุ่มๆคนไหนอยากต่อคิวขายขนมจีบคนสวยรวยเก่งคนนี้ คงต้องเหยียบเบรกไว้ก่อนเลยเพราะเจ้าตัวได้มาเปิดอกเปิดใจในเวทีสามแซ่บว่ามีชายหนุ่มปริศนานอกวงการมาจับจองหัวใจเรียบร้อยแล้ว ดีกรีไม่ธรรมดาอีกด้วย ได้ความมาว่าเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่อายุอานามห่างกันกว่า สิบ ปี ผู้รักในความยุติธรรมเป็นคนดี มีอาชีพคล้ายคุณพ่อเรียกว่าเป็นสเปคในอุดมคติเลยค่ะ ความรักครั้งนี้ค่ะ ขวัญขอยกให้แฟนเป็นหน้ากากทักซิโด ผู้พิทักษ์ประจำตัวเซเลอร์มูน แข็งแกร่งปกป้องดูแลได้ ดูออกที่สำคัญถูกใจแม่สุดๆ แม่นั่งฟังไปยิ้มไปเปิดไฟเขียวให้เต็มเหนียว ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า ผู้นำพาลูกสาวแม่เข้าสู่สภา อุ๊ย ใครกัน หน้ากากทักซิโด ผู้โปรยดอกกุหลาบให้จนหมดสวน ถึงเวลาของเหล่าโคนันออกสืบด่วนค่ะ มีความรักครั้งใหม่แล้ว ขวัญตอบว่าใช่ค่ะ ขวัญเห็นต้นแบบคุณพ่อคุณแม่ ขวัญก็ตั้งต้นเลยว่าขวัญอยากมีความรักที่คุณพ่อให้คุณแม่ ทำไมคุณแม่ถึงไม่มีคนใหม่จนแบบคุณพ่อเสียไปสิบปีแล้วอะเพราะว่าสิ่งที่คุณพ่อเขาทำให้คุณแม่เขานั้นมันตราตรึง ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีใครแทนเขาได้ คุณพ่อขวัญไม่ใช่คนที่รวย แต่คุณพ่อทำให้แม่ขวัญเป็นควีนได้ คือแม่อยากได้อะไรความสุขอะไรพ่อทำให้ แล้วก็เป็นคุณพ่อต้นแบบของขวัญด้วย เราก็เทิดทูนและเราก็รักมาก เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นสามีขวัญ ขวัญก็ต้องเลือก ถามต่อค่ะ คบมานานยังคนนี้ ขวัญตอบว่าปีกว่าๆค่ะ เป็นรุ่นพี่อายุมากกว่าค่ะ อยู่นอกวงการ ถามต่อทำไมถึงเข็ดกับคนในวงการ ขวัญตอบว่าขวัญไม่ได้เข็ดนะ เพียงแต่ว่าคนที่จะมาเป็นแฟนขวัญหรือใช้ชีวิตร่วมกันกับเราต้องเป็นคนที่นำขวัญได้ เป็นคนที่ขวัญเกรงใจ เป็นคนที่พูดแล้วขวัญฟังเอาอยู่ ถามต่อค่ะ แต่คนนี้หนีไม่ออกต้องฟังเขา ขวัญตอบใช่ค่ะ เพราะเขามีหลักการและเหตุผลให้เรา เหมือนเวลาเราคุยกับคนที่เราเคารพ หรือพ่อหรือครูอย่างนี้ เขาก็จะบอกว่าแบบนี้สิ เราถามว่าทำไมอ่ะ เขาก็จะโอ๊ย แบบมีเหตุผลต่างๆนานาทำให้เราเห็นภาพ ไม่ใช่ว่าเราหลงเชื่อคำพูดงมงายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ถามต่อค่ะ ที่ขวัญปลื้ม พี่คนนี้เป็นที่เรื่องของความคิดเลย พี่เขาเป็นคนเก่งอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด และยังเป็นคนที่รักในความยุติธรรม พอมีคนหนึ่งที่มาเป็นหลักให้เรา แล้วก็อาจจะมีความคล้ายกับสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวอยู่แล้วด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเคารพอะไรแบบนี้ตำรวจหรอขวัญตอบไม่ใช่ค่ะหรือเป็นข้าราชการขวัญตอบไม่ใช่ค่ะก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดีแต่เรายังไม่ได้บอกใครใช่ไหมขวัญตอบยังไม่ได้บอกใครคนนี้แม่ถูกใจไหมชอบที่สุดไหมแม่ก็ตอบมาว่าคนนี้ดีค่ะรู้สึกเป็นคนเดียวมั้งคะคนนี้ค่ะเขาก็ดูแลขวัญได้ลูกรักใครเราก็รักด้วยอะนะไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วบุกไปที่บ้านอีกนะแม่ตอบว่าไม่เคยเลยไม่เคยบุกไปหาใครมีแต่คนอื่นบุกมาหาแม่ที่บ้านตอนนี้มาละเจอเลยแล้วแม่ก็หัวเราะค่ะขวัญก็เลยตอบมาอีกว่าคือแม่เป็นคนที่ไม่เคยห้ามเลยนะแต่แม่คือคนที่เราร้องไห้ด้วยตลอดถามต่ออีกค่ะว่ามีอะไรปรึกษาคุณแม่ไหมคะแบบคนนี้เรากำลังพิจารณาอยู่ขวัญตอบไม่เลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราโตมาแล้วทุกครั้งเราก็เลือกเองเจ็บเองแล้วที่สุดท้ายที่เราเสียใจอ่ะหนูก็ไปร้องไห้กับแม่อยู่ดีถามต่อค่ะถ้าแม่ไม่ชอบแม่ก็แสดงออกเลยไหมถามตอบแม่ไม่ยุ่งเลยค่ะสมมุติว่าแฟนเราเขาโทรมาแม่ก็จะไม่รับสายให้แม่ไม่ยุ่งเลยมาหน้าบ้านแม่ก็จะขึ้นไปข้างบนคนล่าสุดที่คบอยู่เนี่ยอายุมากกว่าเป็นรุ่นพี่คนนี้ยังไม่เปิดตัวใช่ไหมขวัญก็เลยตอบไปว่าการเปิดตัวไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตขวัญน่ะและคนที่อยู่ข้างเราอะค่ะมันปวดหัวด้วยซ้ำอย่างวันนึงถ้ามีปัญหาขึ้นมาความคิดเขาหรือเขารู้สึกอะไรเราก็จะวิเคราะห์ได้แค่ความรู้สึกเขาและเราจะไม่มีตัวแปรอะไรอย่างอื่นเข้ามากับสิ่งแวดล้อมภายนอกคนนี้พูดคนนู้นพูดข่าวพูดแล้วคนนี้มีใครรู้จักไหมพี่แอฟรู้จักไหมพี่ชมรู้จักไหมขวัญตอบเราอะชี้ไปที่พี่หนุ่มค่ะแล้วก็บอกว่าพี่หนุ่มแต่ถ้าถามอย่างนี้แล้วกันใช่คนนี้ไหมยื่นรูปในมือถือขวัญก็พยักหน้าแล้วบอกว่าใช่ค่ะจะเปิดตัวต่อเมื่อจะแต่งงานหรือยังไงขวัญตอบใช่ค่ะคือทุกวันนี้มันก็เป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันแต่ว่าขวัญก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าสิ่งดีๆที่มอบให้กันมีความเสถียรมีความมั่นคงหรือเปล่าถ้าเวลาโอกาสเหมาะสมวันหนึ่งถ้าเราเป็นครอบครัวขึ้นมาจริงๆวันนั้นคือวันที่ขวัญมั่นใจว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันชอบอะไรในตัวเขาขวัญตอบชอบกุหลาบไงหน้ากากทักซิโด้เขาชอบให้กุหลาบเซเลอร์มูนเวลาเราทำงานเหนื่อยหรือเวลาเรามีปัญหาเวลาเจอเรื่องที่แก้ปัญหาไม่ได้ก็จะเป็นคนที่คอยมาแนะนำคอยสอนเราให้แง่คิดเราเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่คอยสอนคอยเตือนมีข้อมูลข้อเท็จจริงพี่หนุ่มพูดว่าเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับวงการศาลกฎหมายหรือเปล่าเพราะเห็นวันนี้ขวัญก็ไปเรียนเรื่องกฎหมายด้วยขวัญตอบเกี่ยวข้องแค่ความดีค่ะแล้วก็ปกป้องคนดีจากคนไม่ดีก็ใกล้เคียงกับอาชีพคุณพ่อขวัญไงคนนี้อายุมากกว่ากี่ปีขวัญตอบคิดไปสักพักค่ะแล้วตอบว่าโอ๊ยหลับดีกว่าก็เกินสิบปีค่ะที่ผ่านมามองว่าตัวเองไม่เคยประสบความสำเร็จกับความรักไหม ขวัญตอบ อืม ไม่เห็นประสบเลย เคยย้อนกลับไปดูไหมเพราะอะไร ขวัญก็เพราะว่าขวัญไม่มีความอดทนมั้งคะ โทษตัวเองแต่ไม่โทษคนอื่นใช่ไหม ขวัญตอบว่าไม่ค่ะ เพราะทุกคนมีเหตุผลในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ขวัญก็มีเหตุผลในการใช้ชีวิตเหมือนกัน ขวัญก็มานั่งย้อนดู ขวัญว่าเพราะขวัญไม่ทนจริงๆ ขวัญเป็นคนที่ต้องการความรักนะ เราก็อยากมีคนที่คอยปกป้องอยู่ข้างๆเราอะแต่พอถึงเวลาเหตุการณ์มามันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วยังไง ขวัญคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องทน ขนาดยังไม่แต่งงาน เขายังทำให้เราเสียใจ เขายังไม่รักษาความรู้สึกเรา วันหนึ่งลงหลักปักฐานกับผู้ชายคนนี้ ขวัญจะต้องใช้ความทุกข์ระทมไปอีกกี่ปี กระทั่งความสุขของเขาด้วยอ่ะ เขาจะต้องมาทุกข์ระทมกับความเป็นขวัญอีกกี่ปี ขวัญว่ามันก็แฟร์ว่าไปตามทางทางเดินของตัวเองดีกว่า ขวัญถึงทำงานหนัก ขวัญหาเลี้ยงตัวเองได้ เรามั่นคงด้วยขาของเราได้ แต่ถ้าวันหนึ่งขวัญมีผู้ชายเข้ามาทำให้ขวัญแกร่งขึ้นอีก อันนั้นคือกำไรของชีวิตขวัญแล้วค่ะ แล้วแฟนบ่นไหม แบบขวัญทำไมเราจะไปกินอะไรกัน เธอต้องเอาแม่ไปด้วยอะไรแบบนี้ ขวัญตอบบ่นก็เลิกเลย เพราะว่าคุณมาทีหลังอะไม่ว่าจะเป็นคนนี้หรือว่าเป็นคนอื่น เป็นใครก็แล้วแต่ไม่ควรพูดอะไรที่แบบว่า สมมุติคนนี้มาเป็นแฟนขวัญน่ะ คุณคือเป็นผู้ชายคนเดียวของบ้านแล้วอะไม่ว่าจะหมาจะแมวจีบปลาถาตอกตะปงตอกตะปูคุณต้องช่วยเราได้แล้วอะมันจะมีเวลาจูจีกันหรอ อย่างแม่ไปด้วยงี้ จะหอมทำไง ขวัญตอบก็หอมเลย แต่ก็ต้องให้เกียรติแม่นิดนึง แม่อาจจะตบได้นะ แล้วก็หัวเราะค่ะ แล้วผู้ชายจะรู้สึกยังไง อย่างแม่อยู่แบบนี้ทำยังไงอะมันก็ต้องมีบ้างอะขวัญตอบ พอโตขึ้นมาทุกอย่างมองย้อนกลับหมด คุณแม่ขวัญเลือกพ่อ เพราะว่าคุณยายก็เป็นคนบอก และพ่อสนิทกับยาย จนกระทั่งคุณยายเสีย คุณพ่อก็เป็นคนอุ้มไปหาหมอ อุ้มไปทำพิธีที่วัด ถามต่อค่ะ แต่นั่นมันสมัยก่อนไง ขวัญตอบอีกว่าเหมือนกันหัวใจดวงเดียวกัน อย่างสมมติคนไหนเป็นสามีเราแล้วเข้ามา เฮ้ย พี่ต้องการอยู่เป็นส่วนตัวกับขวัญเลย คลอดขวัญมาเหรอ ถูกปะ เขาไม่ได้คลอดเรามา ไม่ได้ให้ชีวิตเรามา ถ้าเกิดอยากได้ขวัญคุณต้องเอาหัวใจแม่เราไปก่อน แม่ก็เริ่มร้องไห้ค่ะ แม่ร้องไห้เลย ยังไงก็ตามแต่ผู้ชายจะดีเลิศ แต่ถ้าเข้ามาบอกว่าขออยู่สองคนเรื่องนี้ไม่ได้เลย ขวัญตอบใช่ ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงๆ เขาก็ต้องรักคนที่เขาเบ่งเราออกมา คลอดเรามา เขาเจ็บมาเพื่อเราอะขวัญว่าอันนี้หัวอกคนที่เป็นแม่จะเข้าใจ ถามต่อค่ะ แล้วถ้าแม่บอกว่าคนนี้เลิกเถอะลูก แม่ไม่ชอบขวัญตอบอีกว่าถ้าตอนโตอ่ะขวัญจะเข้าใจก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจค่ะ ไม่ยอมเพราะขวัญคิดว่าไม่ยุติธรรมทำไมแม่ต้องมองทุกอย่างในแง่ลบหมดเลย คนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่ แต่จะบอกว่าโตขึ้นมาทุกคำที่แม่พูดถูกหมดเลย ทุกอย่างเป็นอย่างที่แม่ขวัญพูดเป๊ะหมด